กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะ หลังจากที่ทหารไทยสามารถยึดเนิน 677 ได้เรียบร้อย ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างดีใจจนน้ำตาไหลนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้ทหารขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ
ไทยรักสงบ แต่ลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครรุก สละเลือดชุบยาชาติ เริ่มประเทศไทยทเวใจชโย
นี่นะคะเป็นภาพในนาทีที่ทหารไทยได้ปักธงชาติไทยบนเนิน 677 เมื่อเวลา 17:30 น.เมื่อวานนี้ แล้วก็ร่วมกันร้องเพลงชาติด้านบนเสียงดังกึ่งก้อง ประชาชนในพื้นที่ทราบข่าวต่างก็ดีใจค่ะ เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่รอคอยมานานกว่า 20 ปีแล้ว หลังกัมพูชาฉวยโอกาสเข้ามาอยู่ในช่วงที่มีการค้าขายกับกัมพูชาแล้วไม่ยอมกลับลงไปนางเพ็ญมณีคำผงผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่า
เนี่ยบึมบัมบึมบัมมัน
วินาทีที่ทราบข่าวดีใจจนร้องไห้แล้วก็เปิดใจว่ารอมานานตั้งแต่เด็กจนตอนนี้อายุ 57 ปีแล้ว
ปืนมันขามหัวอยู่ แม่เพชรมณีค่ะ มณีคำผง
สิ่งที่กังวลคือเรื่องของการประทะและการสูญเสียแต่สิ่งที่ทำได้ก็คือการให้กำลังใจทหารให้มากที่สุดค่ะ
จะติดตามท่านจอมพูตลอด นอนดูนี่แหละก็กดไลค์กดไลค์ให้ <laughs> มื้อนี้แม่ให้เลย ให้แบบทั้งดีใจทั้งเสียใจเหมือนว่าดีใจที่เราได้คืนมาแต่ว่าเราเสียบุคคลไอ้ น้องๆเนาะที่เพิ่นลบมา เสียใจกับครอบครัวเพิ่น
สำหรับสถานการณ์ทั่วไปเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังคงมีเสียงปืนใหญ่อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าทหารแนวหน้ายังต้องพยายามผลักดันทหารกัมพูชา แล้วก็มีรายงานการเคลื่อนย้ายจรวด BM-21 เข้ามาประชิดที่ช่องอานมาด้วยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ